โอ้โหเช้านี้บรรยากาศในสวนของน้าเล็ก ใบไม้เนี่ย สวยงามมากๆเลย ตอนนี้ เริ่มออกดอกกันแล้วนะ ทยอยเอาดอกกันหลายช่อแล้ว อันนี้ก็คือ เข้าพรรษา สีเหลืองหรือว่าหงเหินนะ นี่ สีขาวก็ยังบานอยู่ สดชื่นนะยามเช้า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมสวัสดีครับเช้าเช้าก็ จิบกาแฟนะ สักแก้วหนึ่ง ชมสวน เหมือนเดิมนะ ก็เป็น กิจกรรมยามเช้าของน้าเล็ก ทุกวันนะถ้าไม่มีธุระด่วนอะไรไปไหน นะ ก็ มาชมบรรยากาศสวนของเรานะ ไม้ในสวนก็ ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะทยอยออกดอกกันนะนี่ฮะ กระเจียว สีขาวๆเนี่ย ก็เริ่ม แทงหน่อขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ดอกก็ เริ่มบานสวยงาม นี่แหละธรรมชาติสวยๆที่ เรา เรียนรู้จากการ เลียนแบบป่า เลียนแบบธรรมชาติ ให้เข้าใจกับธรรมชาติจริงๆนะ เนี่ย ตัวนี้ก็ น่าจะเป็น เข้าพรรษาสีเหลือง ก็เริ่มทยอยออกดอกมาให้ชม เนี่ยมีหลายหน่อหลายกอเลย ไม้แย่ๆก็ กำลังเริ่มงาม โตขึ้นเรื่อยๆแตกพุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ให้ดู เข้าพรรษาสีขาว ดอกเขาอยู่แบบนี้ สวย มองข้างล่างก็เนี่ยสีเหลืองก็ มันไม่ได้โชว์ข้างบนเพราะว่าดอกไอ้ใบมันหนา กอของเขาแน่นตึบเลยนะ ปลูกไม้ตระกูลข่าเราต้องเข้าใจฮะ ว่าจะเลี้ยงเขายังไง พวกนี้มันต้องการ ความชุ่มชื้น คือ ถ้าเราไปสังเกตในป่านั้นเวลาเดินป่าเนี่ย น้าเล็กจะสังเกตว่า ไม้ที่เราจะเอามาเลี้ยงในแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เราจะเลี้ยงแบบไหน ดินแบบไหนให้มันชุ่มชื้นหรือว่ามัน ดิน เหนียวดินทรายอะไรเงี้ยเราต้องศึกษา นี่คือประเด็นเวลาที่น้าเล็กไปเดินป่าต่างๆ ก็จะเก็บเอาพวกรายละเอียด พวกนี้มา ก็เหมือนกับ พวกกล้วยไม้ต่างๆนะ เราก็ต้องดูว่า ผูกเกาะยังไงให้มันออกดอกให้มันรอดให้มัน สวยงาม เนี่ย หรือว่าพวกเฟิร์นนะฮะเนี่ยกระแตไต่ไม้หรือว่าพวกไอ้ โฮย่าหัวใจเนี่ย เฟิร์นต่างๆหรือว่าพวกโบตันเนี่ยก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น การที่จะปลูกจะเลี้ยง ไม้ชนิดไหน อย่าไปเชื่อคนอื่นเขาให้มากนักอย่าไปเชื่อแม่ค้านะ ถ้าเราหลงเชื่อแม่ค้าเขา คือต้องอะไรก็เลี้ยงง่ายหมดแหละ เพราะว่าเขาต้องการขายนะ น้าเล็กเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อแม่ค้าหรอก คือพอจะซื้อตัวไหน ต้องเปิด Google เลยฮะ อย่างน้อยศึกษาไว้ก่อนว่ามันคือไม้ประเภทไหน ชอบดินแบบไหนชอบอากาศแบบไหน หรือว่าชอบน้ำแบบไหนนะ ปุ๋ยเนี่ยชอบแบบไหน ต้องศึกษา พอศึกษาได้แล้วเราถึงจะ ตัดสินใจซื้อมาเลี้ยง แต่คนส่วนใหญ่ ซื้อตามคำแนะนำของแม่ค้า แม่ค้าแนะนำว่าต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ซื้อมา แล้วมาศึกษาเอาว่า มันเลี้ยงยังไง เลี้ยงแล้วทำไมมันไม่ค่อยโตก็ทั้ง มา ศึกษาตัวนี้มันไม่ทันแล้วนะไม้ในสุดก็เริ่มตายเริ่มเหี่ยวนะหรือว่าเริ่ม ฝ่อลง ในสุดก็ไม่รอด นี่แหละเทคนิคที่น้าเล็กซื้ออะไรมาเลี้ยงก็จะรอดจะงามก็เพราะอย่างนี้ อย่าง ไม้บางอย่าง เราไปเห็นในป่าเนี่ย เราก็ไม่ได้เอามาจากป่านะเพียงแต่ว่าเราดูว่าพฤติกรรมเขายังไงเนี่ย ต้องดูให้ละเอียด หรือบางทีเราก็ เก็บเมล็ดนะ เจอไม้เนี่ยเราเก็บเมล็ดเอามาเพาะมาปลูก มาทดลองดู ถ้ามันเพาะเกิดแล้ว ลองเลี้ยงดู ถ้ามันใช่นะ ก็เลี้ยงต่อถ้าไม่ใช่เราก็ปล่อยไปนะไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์นะเพราะว่า เราไม่ได้ลงทุนเพียงแต่เรา เสียเวลากับการเรียนรู้แค่นั้นเอง เหมือนเข้าพรรษาเนี่ยน้าเล็ก เลี้ยงมาหลายปีแล้ว ก็ 5-6 ปีนะที่เลี้ยงไว้แถวเนี้ย ก็ยังรอดอยู่แล้วก็ยัง พอถึงเวลาเนี่ย หน้าแล้งนะหน้าหนาวเนี่ย มันก็จะทิ้งต้น เราก็รู้ว่า มันถึงเวลาทิ้งต้น มันก็จะหายไปจากระบบเลยไม่มี พอเข้าสู่หน้าฝน มันก็จะงอกต้นเล็กๆขึ้นมาใหม่ แล้ว มันก็จะมีเมล็ดนี่ฮะเข้าพรรษาเนี่ย เขามีเมล็ดเขาอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ก็เป็นเม็ดขาวๆนะ ก็เท่ากับ เมล็ดของมะละกอ เนี่ย เขาก็จะร่วงลงกับพื้นนะ ก็ฝังตัวอยู่ในพื้นนั่นแหละถ้าไม่โดน นกโดน แมลงกินไปหมดนะเขาก็จะ มางอกกัน ในหน้า เนี่ย ฤดูฝนมา นี่แหละธรรมชาติฮะ เราต้องเข้าใจ น้าเล็กถึงพยายาม เอากระจายไปทั่วนะเอาไป โยนที่นู้นที่นี้บ้างนะโยนใส่กระถางนู้นนี่มั่งนะมันก็งอกไปเรื่อย นะ พอไม้ชนิดนี้ ขยายพันธุ์ได้เยอะ เราก็สามารถที่จะ เอามาเป็นวัตถุดิบในการจัดสวนของเราด้วย นี่แหละก็เป็นเทคนิคง่ายๆของน้าเล็ก ก็เล่าให้ฟังกันนะเผื่อใครจะจับประเด็นนะ ว่าวิธีการเลี้ยงไม้แต่ละอย่างเนี่ยเลี้ยงยังไงถึงเลี้ยงให้รอดแล้วก็ให้สวยให้งาม แล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดหลายปีนะ ก็ฝากกันไว้นะเผื่อ ใครสนใจ จิบกาแฟไปด้วยแบ่งปันความรู้ไปด้วย แม้ว่า ความรู้นั้นจะนิดๆหน่อยๆนะ ก็ถือว่าเป็นการให้เป็นการแลกเปลี่ยนละกันนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ